ส่วนอันนี้จะเป็น จอตัวใหม่ของ cag นะครับ อันนี้เห็นไหม จะมีแรงดันน้ำมัน ความร้อนน้ำมันเครื่อง แรงดันน้ำมันเครื่อง สามตัว เนี้ยที่เราแบบต่อเพิ่ม มันก็จะโชว์แบบเรียลไทม์เลย ขึ้นตามเท้าเลยอย่างเงี้ย นอกจาก ตัวเหลี่ยมแล้ว ก็จะมีตัวกลมด้วย เหมือนกัน สามค่าเนี่ยครับ แรงดันน้ำมัน แรงดันน้ำมันเครื่อง แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ก็มาแนะนำเกจราคาประหยัดที่วัดค่าได้จริง เนี่ยแล้วก็วัดรอบความเร็ว อุณหภูมิน้ำต่อ โอ บี ดี ดึงไว้ได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับตัวนี้